สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ อยู่แถอยู่แถวไหนคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอจดรายละเอียดแป๊บนึง
ไปวัดยังเนี่ย
ไม่มีตัวไหนที่ไม่ดำเลย นี่ขนาดตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนคอยเย็น
ฝุ่นมันเยอะมาก
ห้องนี้ท่าทางฝุ่นจะเยอะมาก
มีห้องนี้กับชั้นสองที่ฝุ่นเยอะ
ทำไมทำไมไม่เปิดไฟคน
ฉีดมุมนู้นระวังระวังนะเทปหลุด
เฮ้ยอร่อยอ่ะ ลองดมหน่อยก็ได้ ดมที่ปากดูเลยว่ะบอกให้ดมก็ดม
ถ้ามันโรงงานนี่มันร้านนะคนเนี่ย
กินก็ต้องกิน ไม่ดมแล้วก็ดมไม่ใช่เหรอ
ทางนั้น
ที่จริงเขาไม่รู้ว่าแอร์ยี่ห้ออะไรเพราะเขาโทรให้เพื่อนเขา
อ๋อ ไม่เป็นไร
อันนี้เบอร์โทรศัพท์เขานัดวันจันทร์เขาบอกขอเป็นวันจันทร์สิบโมง
อ่า อ่า
ชื่อคุณก้อง
อ่า